ราคาทองคำพุ่งอย่างบ้าคลั่งจนทะลุ 5,200 ดอลลาร์ ขณะที่ดอลลาร์สหรัฐกำลังเผชิญกับวิกฤตสลัดท้าครั้งใหญ่ที่สุดหรือไม่ สรุปประเด็นร้อนจากฝีปากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ส่งสัญญาณทำลายค่าเงินตัวเองเพื่อสงครามการค้า และสัญญาณเศรษฐกิจถดถอยที่ชัดเจนขึ้นจากความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่พังทลาย สวัสดีค่ะ นักลงทุนและเพื่อนๆชาว Smart Gold ทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันพร้อมกับสถานการณ์ที่ต้องใช้คำว่าสั่นสะเทือนไปทั้งโลกจริงๆค่ะ เพราะในช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการพุ่งขึ้นไปแตะระดับสูงสุดตลอดกาลที่บริเวณ 5,220 ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คำถามที่หลายคนกำลังสงสัยในตอนนี้คือนี่คือจุดสูงสุดของมันแล้วหรือยัง หรือนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของมหาพายุทางการเงินระลอกใหม่ที่จะพาเราไปไกลกว่านี้กันแน่ เพราะการที่ทองคำสามารถยืนเหนือระดับ 5,000 ดอลลาร์มาได้อย่างมั่นคงและพุ่งต่อได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะสาเหตุเบื้องหลังความร้อนแรงนี้มาจากสิ่งที่นักลงทุนเรียกว่า Sell America Trade ค่ะ เมื่อดัชนีดอลลาร์สหรัฐดิ่งลงอย่างรุนแรงจนแตะระดับต่ำสุดในรอบเกือบ 4 ปีนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2022 โดยสาเหตุสำคัญมาจากคำให้สัมภาษณ์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เองค่ะ ทรัมป์ได้ตอบคำถามสื่อที่ถามว่าดอลลาร์อ่อนค่าเกินไปไหม ด้วยประโยคที่ทำเอาตลาดเงินสะเทือน ว่าเขามองว่ามูลค่าดอลลาร์ที่ลดลงในตอนนี้น่ะยอดเยี่ยมมากซึ่งมันสื่อความหมายชัดเจน ว่าเขากำลังเปิดหน้าทำสงครามค่าเงิน เพื่อให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการค้าและการส่งออกให้กับอเมริกาค่ะ การที่ผู้นำระดับประเทศออกมาส่งสัญญาณทำลายค่าเงินตัวเองแบบนี้ เป็นเรื่องที่หาได้ยากและสร้างความไม่มั่นใจให้กับนักลงทุนทั่วโลกอย่างมากค่ะ เพราะมันหมายความว่าดอลลาร์อาจจะไม่ใช่สินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดอีกต่อไป และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลไหลเข้าสู่ทองคำอย่างไม่หยุดยั้งในฐานะเงินตราที่แท้จริงที่ไม่มีใครสามารถสั่งพิมพ์เพิ่มได้ตามอำเภอใจค่ะ ไม่เพียงแค่นโยบายค่าเงินนะคะ แต่ทรัมป์ยังเดินหน้าสร้างความตึงเครียดระดับโลกอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งการขู่เก็บภาษีศุลกากร 100% กับสินค้าจากแคนาดา หากมีการทำข้อตกลงการค้ากับจีน หรือแม้แต่การขู่รีดภาษีจากประเทศในยุโรปเพิ่มเติม รวมถึงแผนการสุดแปลกที่จะเข้ายึดครองกรีนแลนด์ ซึ่งสร้างความวุ่นวายไปทั่วโลก ยิ่งไปกว่านั้น ความพยายามที่จะดำเนินคดีอาญากับ Jerome Powell ประธานเฟดคนปัจจุบัน ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐกำลังถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรงค่ะ เมื่อนักลงทุนเริ่มไม่แน่ใจว่าเฟดจะยังสามารถคุมนโยบายการเงินเพื่อสู้กับเงินเฟ้อได้ โดยไม่โดนการเมืองแทรกแซงไหม ทองคำจึงกลายเป็นคำตอบเดียวที่เหลืออยู่ค่ะ นอกเหนือจากปัจจัยทางการเมืองแล้ว ข้อมูลเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาเมื่อคืนนี้ยังส่งสัญญาณเตือนที่น่ากลัวมากค่ะ โดยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐหรือ Consumer Confidence Index ประจำเดือนมกราคมร่วงลงสู่ระดับ 84.5 ซึ่งถือว่าต่ำกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการไว้ที่ 90.9 อย่างรุนแรง และยังเป็นระดับที่ต่ำสุดนับตั้งแต่พฤษภาคม 2014 เลยทีเดียวค่ะ คุณเชื่อไหมคะว่าระดับความเชื่อมั่นในตอนนี้มันย่ำแย่ยิ่งกว่าช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 เสียอีกค่ะ ซึ่งดาน่า พีเตอร์สันหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ The Conference Board ระบุว่าองค์ประกอบทั้ง 5 ของดัชนีนี้ทะลุตัวลงทั้งหมด สะท้อนให้เห็นว่าผู้คนกำลังกังวลเรื่องค่าครองชีพ ราคาน้ำมัน และราคาอาหารที่พุ่งสูงไม่หยุดค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือดัชนีความคาดหวังหรือ expectations index ที่ร่วงลงเหลือเพียง 65.1 ค่ะ ในทางสถิติแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่ดัชนีนี้ต่ำกว่าระดับ 80 มันคือสัญญาณเตือนที่แม่นยำมากว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือ recession กำลังจะมาเยือนภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะ แล้วแบบนี้ใครจะกล้าถือครองสินทรัพย์เสี่ยงกันล่ะคะทางด้านเจฟฟรีย์โรชหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จาก LPL Financial ได้ให้สัมภาษณ์กับ Kitco News ว่าความเชื่อมั่นที่พังทลายนี้เกิดจากตลาดแรงงานที่เริ่มมีปัญหาค่ะ โดยส่วนต่างของตลาดแรงงานหรือ Labor Differential ได้ร่วงลงต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2016 หากเราตัดช่วงแพร่ระบาดออกไปนะคะ นี่คือสัญญาณว่าการจ้างงานเริ่มไม่สดใสเหมือนเดิมแล้วค่ะ เขาคาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานของสหรัฐอาจจะพุ่งขึ้นไปถึง 4.6%ในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ ซึ่งจะยิ่งส่งผลเสียต่อยอดขายปลีกและเศรษฐกิจในภาพรวมค่ะ เมื่อเศรษฐกิจมีปัญหาแบบนี้ ตลาดจึงคาดหวังว่าเฟดจะต้องยอมก้มหัวลดดอกเบี้ยลงเพื่อประคองสถานการณ์ และแน่นอนว่านั่นคือเชื้อเพลิงที่จะทำให้ราคาทองคำวิ่งได้แรงยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ มาถึงประเด็นร้อนที่ทุกคนต้องเฝ้าระวังในคืนนี้ค่ะ นั่นคือการประชุม FOMC และการแถลงข่าวของ Jerome Powell ในเวลาประมาณตี 2บ้านเราค่ะ แม้ว่าตลาดจะคาดการณ์ว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 3.50 ถึง 3.75%แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ถ้อยแถลงของพาวเวลว่าเขาจะแสดงท่าทีแข็งกร้าว สู้เงินเฟ้อ หรือจะยอมจำนนต่อตัวเลขเศรษฐกิจที่ย่ำแย่และแรงกดดันจากทรัมป์ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น Jerome Powell ยังโดนกระทรวงยุติธรรม หรือ DOJ สอบสวนเรื่องงบประมาณปรับปรุงอาคาร ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นเกมการเมืองเพื่อบีบให้เขาลาออกค่ะ หากเขาแสดงท่าทีที่อ่อนข้อลง หรือส่งสัญญาณว่าอาจมีการลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ ทองคำก็พร้อมที่จะทะยานผ่าน 5,250 ดอลลาร์ ไปสู่ 5,300 ดอลลาร์ได้ทันทีค่ะ ในขณะเดียวกันสหรัฐกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ปิดหน่วยงานรัฐ หรือ government shutdown ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะ ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะทำให้การรายงานข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญต้องล่าช้าออกไป และสร้างความมืดมนให้กับตลาดทุนอย่างมากค่ะ ในสภาวะที่ทุกอย่างดูคลุมเครือแบบนี้ ทองคำมักจะทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ที่สว่างที่สุดเสมอค่ะ มุมมองจาก BMO Capital Markets สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่จากแคนาดาน่าสนใจมากค่ะ พวกเขามองว่าเรากำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระเบียบโลกใหม่ หรือ New World Order ที่มีขั้วอำนาจแยกออกจากกันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ทองคำกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการรักษาความมั่งคั่งแทนดอลลาร์สหรัฐค่ะ BMO วิเคราะห์กรณีที่ดีที่สุดว่าหากธนาคารกลางทั่วโลกยังคงสะสมทองคำในระดับ 8 ล้านออนซ์ต่อไตรมาสแบบนี้ เราอาจจะได้เห็นทองคำไปแตะที่ 5,350 ดอลลาร์ภายในสิ้นปี 2026 นี้ และที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือเป้าหมายที่ 8,650 ดอลลาร์ภายในปี 2027 ค่ะ คุณพร้อมจะเห็นทองคำราคาขนาดนั้นหรือยังคะ มาส่องภาพทางเทคนิคใน Time Frame 4 ชั่วโมงกันบ้างค่ะ ปัจจุบันราคายังคงรักษารูปแบบขาขึ้นที่แข็งแกร่งมาก โดยราคาสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ EMA 12 และ 26 ได้อย่างมั่นคงค่ะ แม้ว่าดัชนี RSI จะพุ่งขึ้นไปแตะระดับ 75 ซึ่งถือว่าเป็นเขตซื้อมากเกินไปหรือ overbought แล้วก็ตามค่ะ แต่เพื่อนๆต้องจำไว้นะคะว่าในสภาวะตลาดที่เป็น extreme bullish แบบนี้ RSI สามารถค้างอยู่ในโซนสูงได้นานเป็นสัปดาห์ โดยที่ราคาไม่ร่วงเลยค่ะ ดังนั้นการพยายามจะไปดัก sell เพียงเพราะเห็นว่ามันขึ้นมาเยอะแล้ว จึงเป็นเรื่องที่เสี่ยงมาก และอาจทำให้พอร์ตเสียหายอย่างรุนแรงได้ค่ะ เป้าหมายราคาถัดไปที่เรามองไว้ตามเครื่องมือ Fibonacci Extension ที่ระดับ 423.6% จะอยู่ที่ 5,441 ดอลลาร์ค่ะ นี่คือพื้นที่ใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครไปถึงมาก่อน และด้วยแรงหนุนจากการเมืองที่บ้าคลั่งแบบนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในตลาดทองคำปีนี้ค่ะสำหรับกรอบการซื้อขายประจำวันที่เราสรุปมาให้ในวันนี้มีดังนี้ค่ะ แนวต้านแรกจะอยู่ที่ 5,200 ดอลลาร์ แนวต้านที่ 2 ที่ 5,250 ดอลลาร์ และแนวต้านที่สำคัญที่สุดคือ 5,300 ดอลลาร์ค่ะ หากราคาสามารถทะลุผ่านไปได้ จะเป็นสัญญาณเพื่อมุ่งหน้าสู่เป้าหมาย 5,400 ดอลลาร์ทันทีค่ะ ส่วนทางด้านแนวรับนั้น หากมีการพักฐานหรือ take profit ออกมาบ้าง แนวรับแรกที่ควรจับตาคือ 5,100 ดอลลาร์ แนวรับที่ 2 ที่ 5,042 ดอลลาร์ และแนวรับสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดคือระดับจิตวิทยาที่ 5,000 ดอลลาร์ถ้วนค่ะ ตราบใดที่ราคายังไม่หลุด 5,000 ดอลลาร์ลงมา เทรนด์ขาขึ้นยังคงได้เปรียบอย่างสมบูรณ์ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนที่เราแนะนำสำหรับคนที่มีกำไรอยู่แล้วคือให้ถือต่อไป หรือ hold และใช้การขยับ trailing stop ตามขึ้นไปเพื่อปกป้องกำไรค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเข้าซื้อใหม่ เราแนะนำให้รอจังหวะย่อตัวหรือ pullback บริเวณแนวรับ 5,150 ดอลลาร์เนี่ยจะมีความปลอดภัยในแง่ของความเสี่ยงมากกว่าการไปไล่ราคาที่จุดสูงสุดนะคะ อย่างไรก็ตาม เราต้องขอย้ำเตือนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนสูงจากการประชุมเฟดในช่วงดึกคืนนี้ เพื่อนๆควรบริหารจัดการพอร์ตและคำนวณเงินวางประกันหรือ margin ให้ดีนะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเทรดเด็ดขาด เพราะตลาดมักจะลงโทษคนที่ไม่รักษาวินัยเสมอค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบการวิเคราะห์เจาะลึกที่เห็นภาพชัดเจนและทันต่อเหตุการณ์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Smart Gold ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกโอกาสสำคัญในการทำกำไร และก้าวทันมหาพายุการเงินครั้งนี้ไปพร้อมกับเราค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ